สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสำหรับคุณครูที่มาติดต่อส่งข้อความมาโทรมานะครับเพื่อที่จะให้ผมนะครับติวข้อสอบ A-level ในวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าปิดเทอมเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ค่อยถนัดที่จะพิมพ์ก็เลยน่าจะพูดไปเลยทำคลิปแบบนี้นะคะน่าจะดีกว่าครับก็เลยขออนุญาตทำคลิปแบบนี้นะครับทุกปีนะครับมีคุณครูที่มาติดต่อเยอะมากเพื่อที่จะให้ติวข้อสอบ PAT หรือถ้าเป็นปีนี้ก็ A-level ใช่ไหมครับเปลี่ยนชื่อแล้ว A-level ผมก็อินดีที่จะติวครับถ้าผมว่างนะครับผมก็จะติวได้แต่ก็ onsite ก็เลยปกติมีแต่ภาคอีสานเท่านั้นผมก็มาบางครั้งก็ไปกรุงเทพแต่ส่วนมากนะครับภาคอีสานผมก็เดินทางไปแล้วก็ติวที่นั่งแล้วก็กลับมานครพนมอะไรเนี่ยแต่สมัยนี้นะครับก็เรียนออนไลน์ได้ก็เลยอยากรู้อันแรกคือเรียนออนไลน์หรือว่า onsite ครับแล้วก็มีคนที่ถามว่าครูเคสเคครับติวข้อสอบ A-level ได้ไหมครับผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าข้อสอบ A-level นะครับเป็นข้อสอบแบบไหนคือมีคนบอกว่าก็เหมือนกับข้อสอบ PAT แหละแต่ไม่มีวัฒนธรรมประเพณีเฉยๆอะไรนี้ในเว็บไซต์ก็มีแบบนี้เนาะมี blueprint แล้วนะครับก็ A-level อันนี้นะคะห้ามใช้นะคะ JAP อันนี้รีบปรับนะครับอันนี้ห้ามใช้ห้ามใช้คนญี่ปุ่นเห็นแล้วก็โกรธมากนะครับคำศัพท์นี้เปลี่ยนเป็น JPN หน่อยนะครับก็เท่าที่ดูอันนี้ก็ไวยากรณ์พื้นฐานแล้วก็การสื่อสารแล้วก็การเขียนแล้วก็การอ่านงงกับการเขียนนิดนึงแต่มีตัวอย่างคำถามด้วยเนาะคำถามไวยากรณ์อันนี้คำถามสนทนาก็อันนี้แล้วก็การเขียนคืออันนี้แสดงว่าไม่ใช่การเขียนเนาะมีประโยคครึ่งหนึ่งนะครับก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับก็ใส่อันไหนดีอะไรอย่างนี้แต่ว่ามีแต่คำศัพท์ N4 เท่านั้นแสดงว่ามีแต่ระดับ N4 ระดับยากๆนะครับอันนี้ก็ N4 อันนี้ก็มากกว่า N4 เท่าที่ดูอันนี้นะครับความยากของ A-level ภาษาญี่ปุ่นนะคะน่าจะพอๆกับข้อสอบ PAT ผมก็น่าจะติวได้ช่วยได้ครับแต่ข้อมูลที่ผมนะครับอยากให้คุณครูทุกท่านแจ้งผมคือนักเรียนนะครับตอนนี้อยู่ในเลเวลไหนครับหมายความว่าอันนี้คือวิชาเอกนะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนทุกวันอย่างน้อยก็5วันต่อสัปดาห์นี้นะครับ อันนี้คือม.4 เทอม1ม.4 เทอม2แล้วก็อันนี้คือม.5 เทอม1ม.5 เทอม2อะไรนี้คือข้อสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น JLPT นะครับคือ N5 N5 คือระดับ 5 ระดับที่ง่ายที่สุด N5 นะครับน่าจะจนถึงตรงนี้คือว่าก็สมมติว่าเรียนทุกวันนะครับก็1ปีครึ่งมากกว่า1ปีครึ่งนะครับก็จะเสร็จเรื่อง N5 แล้วก็ระดับ N4 นะครับคือระดับ 4 คือประมาณนี้ม.6 ทั้งหมดแล้วก็ปี1นิดหนึ่งนะครับมากกว่า ม.6 ครับอันนี้คือ N4 และบอกเลยว่าข้อสอบ PAT นะครับมีแต่คำถามที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นมีแต่คำถามที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นหมายความว่า เช่นนักเรียนวิชาเลือกที่เรียนแค่สัปดาห์ละหนึ่งคาบเท่านั้นฉันนะคะลองสอบ A-level ภาษาญี่ปุ่นค่ะเซนเซติวให้หน่อยแต่น่าจะความรู้น่าจะประมาณนี้แต่ว่าเรียนประมาณนี้มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางแล้วก็นักเรียนที่มีความรู้ N5 แต่ว่าไม่เคยอ่านหนังสือ N4 เลยไม่มีความรู้พื้นฐานไวยากรณ์ N4 อะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหวเพราะว่าข้อสอบ A-level ข้อสอบ PAT นี้นะครับปกติอยู่ตรงนี้เท่านั้น ยังมากกว่าตรงนี้เลยมี N3 ด้วยระดับ 3 ด้วยหมายความว่าโรงเรียนที่มาติดต่อกับผมให้ผมติวข้อสอบ A-level นี้นะครับส่วนมากให้ติว1วันหรือไม่ก็2วันใช่ไหมครับก็1วัน2วันนี้นะครับผมจะช่วยอะไรได้ก็เหมือนว่าสอนเมืองคาบเรียนก็ไม่มีความหมายเพราะว่าคาบเรียนนะครับคุณครูของโรงเรียนต่างๆก็สอนอยู่แล้วสิ่งที่ผมทำได้คือเทคนิคที่จะได้คะแนนเยอะๆในข้อสอบ PAT ข้อสอบ A-level นี้นะครับก็มีความรู้พื้นฐานอันนี้แล้วก็เพื่อที่จะตอบคำถามนี้นะครับอันนี้คือคำถามอักกรรมกริยาสักกรรมกริยาที่นักเรียนไม่ชอบอะมันยากมากแต่ว่ามีเทคนิคนะครับแต่ตรงที่ผมบอกเทคนิคนะครับก็นักเรียนก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับอักกรรมสักกรรมคืออะไรไม่เข้าใจก็ผมก็ต้องสอนตั้งแต่อักกรรมสักกรรมก็แค่อธิบายอักกรรมสักกรรมน่าจะครึ่งวันนะครับจบแน่ๆดังนั้นสำหรับนักเรียนที่ไม่มีพื้นฐาน N4 นะครับก็ติว1วันติว2วันนี้นะครับก็ไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นครับจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับแต่สำหรับนักเรียนที่มีความรู้พื้นฐาน N4 นะครับคำศัพท์คันจิ N4 นะรู้ไวยากรณ์ก็พอรู้แต่ว่าทำข้อสอบนะครับรู้สึกว่าทำไม่ได้มันมีแต่คำถามยากๆนะข้อสอบ PAT ข้อสอบ A-level นี้นะครับมีแต่คำถามที่ทำให้นักเรียนสับสนเท่านั้นดังนั้นผมก็บอกเทคนิคนะได้ผมก็ยินดีที่จะสอนแต่ว่าสมมติว่านักเรียนนะครับตอนนี้อยู่เลเวลนี้นะครับก็ติว2วันก็ไม่มีประโยชน์และพออธิบายแบบนี้นะครับมีคุณครูบางคนนะครับบอกว่าไม่เป็นไรครับครูก็สอนอะไรก็ได้สอนอะไรก็ได้มันอันนี้คือโครงการที่บังคับให้นักเรียนม.6 เข้าร่วมเฉยๆอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็ผมแนะนำให้คุณครูคนอื่นติวให้ดีกว่าครับคือผมก็มีนักเรียนของตัวเองด้วยแล้วก็ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่นของผมนะครับเป้าหมายคือสอบ N3 ผ่านก่อนที่จะจบม.6 ดังนั้นปกติเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมก็ทุกวันทั้งวันนะคะนักเรียนมาเรียนมาติวข้อสอบ JLPT เพื่อที่จะผ่าน N3 ก่อนที่จะจบอยู่แล้วถ้ามีโรงเรียนที่ต้องการผมก็ยินดีที่จะไปแต่ว่าถ้าสมมติว่าผมสอนออนไลน์แล้วก็นักเรียนนะครับทุกคนปิดกล้องผมถามอะไรก็ไม่มีใครตอบเคยมีนักเรียนที่สั่งชานมไข่มุกนะครับคือเธอไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนแน่ๆนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมขออนุญาตสอนนักเรียนของตัวเองคือผมนะครับคือไม่อยากสอนภาษาญี่ปุ่นเป็นหน้าที่เป็นครูอะไรอย่างเนี้ยครับผมนะครับอยากสอนภาษาญี่ปุ่นกับคนที่อยากเรียนจริงๆอยากเก่งขึ้นจริงๆครับดังนั้นถ้านักเรียนของโรงเรียนต่างๆนะครับก็ถ้าอยากเรียนจริงๆอยากเก่งขึ้นจริงๆผมก็ยินดีที่จะช่วยนะครับเต็มที่1วันก็ได้2วันก็ได้นะครับประมาณนี้ครับสรุปข้อมูลที่ผมอยากรู้คือติวออนไลน์หรือว่า onsite ถ้าเป็น onsite ไม่เป็นไรผมก็อยู่ต่อหน้านักเรียนนะครับนักเรียนก็ต้องตั้งใจอยู่แล้วแต่ว่าสมมติว่าจะเรียนออนไลน์นะครับก็นักเรียนจะกระตือรือร้นมากแค่ไหนถ้านักเรียนตั้งใจก็ผมก็ตั้งใจสอนเต็มที่ถ้านักเรียนไม่ตั้งใจนะครับผมก็รู้สึกผิดที่ทิ้งนักเรียนของตัวเองในวันนั้นๆด้วยครับอีกอันหนึ่งคือนักเรียนนะครับอยู่เลเวลไหนตอนนี้คือ N5 อยู่ N5 N4 นะครับไวยากรณ์ไม่เคยเรียนเซนเซนะครับ1วันนะสอนไวยากรณ์ N4 เต็มที่หน่อยแต่น่าจะสอนได้ประมาณนี้เท่านั้น ถ้าคุณครูคิดว่าอันนี้นะครับช่วยนักเรียนของตัวเองได้ก็ผมติวให้ก็ได้ครับแต่ว่าสมมตินักเรียนนะครับตอนนี้กำลังอ่าน NCU หรือว่าจะสอบ NC ในธันวานี้อะไรเนี้ยครับถือว่าโอเคพร้อมแล้วนะครับผมก็จะยินดีที่จะติวให้บอกเทคนิคที่จะทำข้อสอบได้ค่ะก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกขอโทษนะครับผมพูดตรงๆอาจจะเสียมารยาทนะครับขอโทษจริงๆครับ ก็ประมาณนี้ครับはい、じゃあよろしくお願いします。ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับ。